คืนนี้คุณพยากรณ์บอกว่าอุณหภูมิประมาณ -6 ตอนนี้อยู่ในรถ camper van
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nam Journey เดี๋ยวนี้พามาชมบรรยากาศกลางคืนนอนในรถ camper van ในเมืองหนาว
ตอนนี้เวลาประมาณ ใกล้ๆจะ สองทุ่มครึ่ง อันนี้อยู่ในรถ วันนี้ไปเดิน ขึ้นเขาที่ Aviemore Cairngorms นู่นแล้วขึ้นไปบน จะว่ายอด มันก็ไม่ได้ยอดสูงสุดนะ แต่ก็คือสูงมากอะ่ะ คืนนี้คุณพยากรณ์บอกว่าอุณหภูมิประมาณ -6 ตอนนี้อยู่ในรถ camper van กระเป๋าน้ำร้อนค่ะ เพื่อที่จะได้วางไว้ใต้ผ้าห่มให้ความอุ่น ปิดม่านเวลาเปิดไฟแล้วข้างนอกจะได้มองไม่เห็น ผ้าแบบนี้ต้องแบบนี้นะ จะอุ่นแบบนี้ แบบนี้ก็จะเย็นเนี่ย อย่างเงี้ย เย็นค่ะ เย็นแต่หน้าร้อนเนี่ยโอเค ถ้าหน้าหนาวนี่มันเก็บความเย็นไง ต้องเอาอันเนี้ย ไปทับไว้ข้างบนอีกทีหนึ่งมันก็จะทำให้อุ่น นึกถึงขนหมีขั้วโลกอะค่ะ ฉันใดฉันนั้นเลย เพราะทำไมหมีขั้วโลกขนถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าจะไม่อมความหนาว จะได้ไม่อมความหนาว นี่ได้ไฟมาใหม่สว่าง หวางเผินเลยค่ะ อันนี้ยอดเยี่ยม อันโน้นนี่ไฟอ่อน ไฟไม่พอ เนี่ยอ่อน ก็พอดูได้นะ แต่ถ้าถ่ายวิดีโอนี่คือหน้าเนอร์นี่มองไม่เห็น เห็นไหมคะ 2 ปอนด์นี่ซื้อมา2 ปอนด์เอง 2 ปอนด์ก็คูณ40ก็ประมาณ80กว่าบาท 80กว่าบาท ใส่แบตเตอรี่3ก้อน ก้อนเล็กๆ สว่างถูกใจเลยอะ ถ่ายมาเห็นหน้าเห็นตาหน่อย เมื่อคืนนอนข้างบนนู่นน่ะ นอนข้างบนที่จะ ตีนเขา คือมันก็อยู่บนเขานะ แต่ว่ามันก็เป็นตีนของยอดเขาอีกลูกหนึ่ง ลมแรงมากเลยเมื่อคืน แต่วันนี้นี่แทบไม่ได้ยินเสียงลมเลยนะ คือดีอะ แต่ว่าอุณหภูมิ น่าจะใกล้เคียงกัน เมื่อคืน -7 คืนนี้ -6 แต่ก็ขนผ้าอันนุ่มนวล หลายผืนน่ะ คลุมๆกัน ลัทธิตวัด แล้วจะเอาภาพไปฝากค่ะ วันนี้ถ่ายรูปกล้องเยอะเหมือนกันนะ ภาพนิ่ง ใช้ โหมด แมนนวล ก็ดีนะ เราได้เรียนรู้การปรับไม่ใช่ออโต้อะเราสามารถที่จะ ควบคุมกล้องได้ แล้วก็ What are you looking for คะ
No touch.
อันนี้ก็ดีนะคะ ผ้าอันนี้เป็น คลุมคอค่ะ แต่เอามาคลุมหัวเพราะว่ามันอุ่นดี นี่อุ่นดีค่ะ แค่นี้ก่อน
วิดีโอนี้ลาไปก่อน รอชมบรรยากาศยามเช้าวิดีโอต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เราทุกคนมีบางสิ่งในตัวที่น่าภูมิใจเสมอ เจอกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ